Hello 大家好สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเราชื่อแบมอีกเช่นเคยนะคะ ในวิชาภาษาจีน เรียนจีนสนุกจัง by เหล่าซือแบมนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ เป็นบทใหม่นะคะ นั่นก็คือเรื่อง 做家务นะคะ ก็คือทำงานบ้านนั่นเองค่ะ เด็กๆหลายคนนะคะ ก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านนะคะ และนักเรียนรู้ไหมคะว่าคำศัพท์ภาษาจีน เกี่ยวกับงานบ้านต่างๆนะคะ เขาพูดว่าอย่างไรนะคะ เมื่อพร้อมแล้วนะคะ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนรู้กับเหล่าซือแล้วนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ สาวตี้ สาวตี้ แปลว่า กวาดพื้น ผาน ผาน จาน หวาน หวาน ชาม ควายจื่อ ควายจื่อ ตะเกียบ ค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะรู้จักคำว่า ชาม จาน แล้วก็ตะเกียบนะคะ แล้วนักเรียนรู้ไหมคะคำว่า ล้างจาน ล้างชาม ล้างตะเกียบ เขาพูดว่าอย่างไรนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เติมคำว่า สีนะคะ ที่แปลว่าซักหรือล้างนะคะ ไว้ข้างหน้าคำนะคะ ค่ะ เราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ค่ะ เรามาดูที่คำแรกค่ะ สีหวาน สีหวาน ล้างชาม ล้างถ้วย สีผาน สีผาน ล้างจาน หรือว่านักเรียนจะใช้กับเสื้อผ้าก็ได้นะคะ เช่น สีอี้ฝู สีอี้ฝู ซักผ้านั่นเองค่ะ นักเรียนหลายคนนะคะ ก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่เช็ดโต๊ะถูพื้นนะคะ แล้วคำไหนนะคะที่แปลว่าเช็ดหรือถู ถ้านักเรียนไม่รู้นะคะ เราซื้อจะบอกให้นะคะคำว่าชานั่นเองค่ะ แปลว่าเช็ดหรือถูค่ะ เราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะชาจัวจื่อ ชาจัวจื่อ แปลว่าเช็ดโต๊ะค่ะ และชาตี้ป่าน ชาตี้ป่าน แปลว่าถูพื้นค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ วันนี้นะคะ เราซื้อก็มีใบงานหนึ่งใบงานนะคะ ให้นักเรียนทำนะคะ นั่นก็คือให้นักเรียนนะคะนำคำศัพท์ที่อยู่ในกรอบด้านบนนะคะ มาเติมให้ตรงกับรูปภาพนั่นเองค่ะสำหรับนักเรียนนะคะที่ไม่มีเครื่องปริ้นนะคะ ให้นักเรียนเขียนทั้งคำศัพท์คำอ่านและก็คำแปลนะคะ เพื่อที่ว่าเวลานักเรียนกลับมาอ่านทบทวนนะคะ นักเรียนจะได้รู้นะคะว่าคำศัพท์คำนั้นแปลว่าอะไรนะคะ แล้วก็อ่านอย่างไรค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราซื้อขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมฝึกอ่านฝึกเขียนบ่อยๆนะคะ นักเรียนจะได้จำคำศัพท์ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราซื้อขอลาไปก่อนนะคะ ใจเจียนค่ะ บ๊ายบาย